ถั่วเน่าเป็นอาหารพื้นบ้านชนิดหนึ่งของชาวล้านนา หรือทางภาคเหนือ ทำมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นอาหารที่ได้จากวิธีถนอมอาหาร ถั่วเน่าทำจากถั่วเหลืองที่ผ่านการต้มสุกและปรุงรสชาติด้วยเกลือ พริกย่างป่นทิ้งไว้ สองถึงสาม วัน จะมีกลิ่นและมีสีที่เปลี่ยนไปจากเดิมและมีรสชาติเค็ม ชาวล้านนาส่วนใหญ่จะใช้ถั่วเน่าแทนกะปิ การนำถั่วเน่าที่ผ่านจากการหมักโดยถั่วที่เริ่มเปื่อยยุ่ยเรียกว่าถั่วเน่าซา นำไปคั่วหรือผัดใส่ไข่และหอมแดง แต่ถ้านำถั่วเน่าซามาโขลกหรือบดให้ละเอียดจนกลายเป็นสีไข่ไก่แล้ว นิยมนำมาห่อใบตองปิ้ง จะเรียกว่าถั่วเน่าเมอะ และถ้านำถั่วเน่าเมอะมาทำเป็นแผ่นวงกลมตากแห้ง แล้วเป็นสีน้ำตาล ก็จะเรียกว่าถั่วเน่าแคบ และในปัจจุบันถั่วเน่าแคบยังมีการพัฒนาและนำมาแปรรูป เป็นถั่วเน่าผง เพื่อความสะดวกในการปรุงรสของอาหาร ถั่วเน่าจัดเป็นอาหารพื้นเมืองที่มีพัฒนาการมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมา บางคนเชื่อว่าถั่วเน่ามีต้นกำเนิดมาจากไทยใหญ่ ในอดีตถั่วเน่าเคยเป็นของบรรณาการอันทรงคุณค่าที่พญาละครเจ้าเมืองลำปาง เคยเอาถั่วเน่านั้นถวายเป็นบรรณาการแก่พญาแม่กุ แห่งเมืองลพบุรีเชียงใหม่ ทำให้เมืองละครไม่ถูกทัพเชียงใหม่และทัพเงี้ยวเมืองเชียงใหม่ตียึดเพราะพึงพอใจในรสชาติถั่วเน่า ชาวพม่านั้นก็รับประทานถั่วเน่าเรียกว่าแบโบะ โดยทำเป็นแผ่นใส่พริกป่น กัดกินมีรสชาติเผ็ดๆ คนญี่ปุ่นยังมีอาหารพื้นเมืองชนิดหนึ่งที่เรียกว่าnutto ซึ่งมีลักษณะคล้ายถั่วเน่าของคนล้านนา นอกจากนี้ยังมีอาหารที่มีลักษณะคล้ายถั่วเน่าของชาวเนปาลและอินเดีย ชื่อว่าคีเนมาและชังคุกจุง เครื่องปรุงรสของประเทศเกาหลี ถั่วเน่ามีอยู่สองแบบ ได้แก่ ถั่วเน่าแบบเปียก ถั่วเน่าแบบแห้ง ส่วนพันธุ์ถั่วที่ทำมาทำถั่วเน่านั้น พันธุ์ที่นิยมมาทำคือพันธุ์จอห้า เพราะจะทำให้ถั่วเน่าแคบ มีน้ำหนักและต้มขึ้นหม้อ เวลานำมาบดเนื้อของถั่วเหลืองจะมีความละเอียดมาก จะได้รูปร่างแผ่นที่มีความสวยงาม พันธุ์ถั่วเหลืองที่ไม่นิยมมานำมาแปรรูปได้แก่พันธุ์เจ็ดสิบห้าวัน เพราะมีน้ำหนักเบาและเนื้อของถั่วเหลืองนั้นไม่ละเอียด ขั้นตอนการทำถั่วเน่านั้น ขั้นตอนแรกนำเมล็ดถั่วเหลืองที่มีคุณภาพ คัดแยกเมล็ดที่เสียออก และนำไปล้างให้สะอาด แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน เพื่อให้ถั่วนิ่ม จากนั้นนำถั่วเหลืองมาซาวน้ำทิ้งไว้พอหมาดๆ ต้มน้ำให้เดือด สี่ถึงหก ชั่วโมง หรือหนึ่งวัน จนกว่าถั่วจะเปื่อย นำไปใส่ในกระบุง ตะกร้า หรือเข่ง ที่รองและปิดทับด้วยใบตอง ควรหาฝาหม้อหรือไม้หนักๆมาทับอีกชั้น หมักให้ถั่วอบและร้อนโดยทิ้งไว้ สองหรือสาม คืน หรืออาจนำไปตาก ส่วนใหญ่นิยมหมักถั่วเน่าประมาณ สองถึงสาม วัน จะได้ถั่วเน่าที่เริ่มเปื่อยยุ่ยและส่งกลิ่นเล็กน้อย โดยกลิ่นและรสชาติกำลังดี หรือที่เรียกว่าถั่วเน่าซา ถั่วเน่าซานี้สามารถนำไปประกอบอาหารได้ เช่น เอามาผัดกับไข่ หอมแดง กระเทียม หรือถั่วเน่าซาใช้ผัดกับเนื้อไก่ ถั่วเน่าเป็นอาหารที่ให้ประโยชน์มากมายแก่ผู้บริโภค นอกจากใช้เป็นอาหารเสริมรสชาติแล้ว ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ประกอบด้วยโปรตีน ในประเภทถั่วต่างๆ เช่น ถั่วเหลือง ถั่วพู ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วลิสง ถั่วที่มีโปรตีนที่สุดก็คือถั่วเหลือง ที่ใช้ทำถั่วเน่านั่นเอง ถั่วเน่ายังมีสารอาหารย่อยสลายง่าย และสารอาหารอื่นๆ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก ซึ่งการแพทย์เชื่อว่ามีผลในการลดอัตราการเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ ช่วยลดความอ้วน และบำรุงสมองได้อีกด้วย